ต่อกันที่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่าสุนัขเห่าขณะที่มีคนร้ายสามคนมาขโมยรถจักรยานยนต์ถึงในบ้านเจ้าของรถเจ้าของบ้านก็ไล่จนคนร้ายหนีไปค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนเมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีผู้ก่อเหตุสองคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในบ้านส่วนอีกหนึ่งนาทีต่อมาอีกคนคือคนที่สามขี่รถจักรยานยนต์ตามมาจังหวะนั้นสุนัขเห่าและสัญญาณการขโมยเตือนทำให้เจ้าของบ้านตื่นขึ้นมาดักซุ่มดูเห็นว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุถีบคอรถจักรยานยนต์หวังขโมยแต่ยังขโมยไม่สำเร็จเจ้าของบ้านจึงออกมาไล่ทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุสองคนตกใจขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีส่วนอีกคนวิ่งหนีไปทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้เพราะสตาร์ทไม่ติดค่ะ
ถีบคอรถแรงอยู่นี่แหละ
เหรอ
แล้วก็ไฟไอสัญญาณการขโมยขึ้น ก็เลยปลุก
อ๋อ
ปลุกผม
เหรอ
ผมก็เห็นแล้วมันผมเลยย่องไป
เราวิ่งควดเลย
ครับ
ใช่
ยิงขวดเลย
มันขึ้นมาคนเดียว
มาขึ้นมาเอารถคนเดียวอีกไอ้คันไอ้คันที่สองที่มาซ้อนสองครับ
อ๋อ ครับ
มันจอดอยู่ข้างล่าง
อ๋อฮะ
ครับผม มันมาขึ้นเอารถขึ้นเดียวครับ
แล้วทิ้งรถหนีเลย
มันก็มันทิ้งหรอกมันก็เข็นเลยแต่มันเข็นไม่ไป
ช่วงจังหวะที่ไล่ตามคนร้ายเจ้าของบ้านไม่กลัวเลยน่าจะโมโหที่เข้ามาขโมยรถถึงในบ้านตอนนี้มีการแจ้งความไว้ที่สภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ